สวัสดีค่ะรับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT กับดิฉันการพิชาแสนเสาค่ะ เริ่มต้นกันที่สภาพอากาศนะคะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 มีนาคมค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ตอนบนส่งผลให้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางแห่งขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนและลมแรงในช่วงวันที่ 6-9 มีนาคมนี้ สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรง10%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสค่ะ บรรยากาศงานนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรียังคงมีประชาชนขึ้นไปกราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลจำนวนมากค่ะ ประชาชนจำนวนมากเดินทางขึ้นไปบนยอดเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีเพื่อสักการะรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาเฉลี่ยวันละกว่า 20,000 คนโดยเฉพาะวันเสาร์ถึงอาทิตย์นี้คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางไปจำนวนมากเนื่องจากเหลือเวลาเพียง 12 วันก็จะปิดเทศกาลประจำปี ทางวัดพลวงและวัดกระทิงได้จัดเตรียมรถไว้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนพร้อมขยายพื้นที่ทางเดินรองรับประชาชนและจัดกำลังทหารตำรวจและอปพร.ดูแลความปลอดภัยพร้อมทั้งบริการของหน่วยแพทย์พยาบาลร่วมกับอาสาสมัครกู้ภัยสว่างกตัญญูกรณีเหตุฉุกเฉินค่ะ สำหรับประชาชนที่จะเดินเท้าขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงบนยอดเขาคิชกูฏสามารถเดินขึ้นลงได้ตลอด 24 ชั่วโมงตามเส้นทางซึ่งเป็นทางลัดไม่เกี่ยวกับเส้นทางเดินรถ มีไฟฟ้าแสงสว่างไว้บริการตลอดเส้นทางใช้เวลาเดินขึ้นเขาประมาณ 5 ชั่วโมง สถิติปีที่ผ่านมามีประชาชนขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงประมาณ 1,200,000 คนส่วนปีนี้คาดว่าจะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาแม้ระยะแรกของการเปิดงานจะมีข้อพิพาทระหว่างคณะสงฆ์กับกลุ่มชาวบ้านวัดกระทิงค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะแฮร์ริสันฟอร์ดดาราฮอลลีวูดชื่อดังประสบอุบัติเหตุเครื่องบินส่วนตัวตกได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ สื่อมวลชนท้องถิ่นรายงานว่าแฮร์ริสันฟอร์ดนักแสดงชื่อดังวัย 72 ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยมีบาดแผลที่ศีรษะหลายแผลหลังจากเครื่องบินเล็กส่วนตัวซึ่งเขาเป็นผู้ขับนั่งมาเพียงคนเดียวประสบอุบัติเหตุตกกลางสนามกอล์ฟห่างประมาณ 1 กิโลเมตรจากสนามบินซานตาโมนิกาในนครลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อเวลา 14:25 น.วันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่น ด้านโฆษกสำนักงานตำรวจนครลอสแองเจลิสแจ้งว่าเครื่องบินลำดังกล่าวเกิดเครื่องยนต์ขัดข้องและตกหลังจากทะยานขึ้นจากสนามบินได้ไม่นาน อย่างไรก็ตามคนขับเครื่องบินยังมีสติและยังคงหายใจซึ่งผู้ที่เล่นกอล์ฟอยู่ในสนามได้รุดไปช่วยเหลือก่อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมาถึง สำหรับแฮร์ริสันฟอร์ดเป็นนักแสดงชื่อดังจากการสวมบทบาทพระเอกฮันโซโลในภาพยนตร์ Star Wars และบทบาทอินเดียนาโจนส์นักโบราณคดีผจญภัยในภาพยนตร์เรื่องขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าค่ะ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงช่วงนี้นะคะรับชมข่าวได้อีกครั้งในเวลา 10 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
คณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ขอเชิญร่วมประดับธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ ส่วนผืนผ้าของธงตราสัญลักษณ์เป็นสีม่วง ตามหน่วยงานอาคารและบ้านเรือน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2558